สบายดีท่านผู้สมสบายดีเนาะมื้อวนี้สาวเราจะพาท่านผู้สมมาเบงเนาะะเกษตรครอบครัวเนาะแล้วก็สร้างรายได้พรอมเนาะอันนี้ก็คืออ่างเลี้ยงปลาดุกนั่นเองท่านผู้สมนี้เนาะพักตบนี่กะแพหลายหลายเลยอืมเลี้ยงปลาดุกขายเลี้ยงปลาดุกปลาเข่งปลาอย่างละท่านผู้สมเป็นกเกษตรแบบพอเพียงแบบ เกษตรครอบครัวเนาะแบบอยู่กับธรรมชาติท่านผสมนี้เขามีพื้นที่เท่านี้แต่ว่าเขาสามารถมีหนองได้ถึงสามหนองเนาะนี่เนาะตัวนี้หนองที่หนึ่งจะคุดเป็นแบบยาวๆแนวนี้ไปแล้วก็จะมีแบบเป็นผ่าเนาะเพื่อบริห้หน้ามันซึมไปบนอื่นนั่นเองแบบนี้ก็จะเห็นลายอยู่เนาะท่านผู้ชม บรรยากาศดีๆยาเม,มื่อเช้าเมื่อคืนนี่ฝนกระโต๊กน้อยเดียวหนึ่งเนาะฝ้าลมฟ้าห้องพายุท่านผู <c oughs> ้ชมโหแพรไวมากเนาะแพรไวอีหลีพักตบนี่เ <c oughs> ต็มเลยคุเป็นยังไงบรรยากาศดีบ่ท่านผู้ชมบรรยากาศแบบเลิศลูมากแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แบบมีความสุขเนอะอยู่กับธรรมศาศชาติจริ ตัวนี้น่องตัวนี้เนาะสีมีสามน่องน้ำการัน,นผสมมีเนื้อทีสำนีกระเห็ดหน่องได้แล้วเนาะอิ่มสุกจ้าเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงงวัวเลี้ยงอะไรเลี้ยงแพะเลี้ยงอย่างเนาะเลี้ยงงวัวเลี้ยงเบ้แล้วกับเลี้ยงปา่าทันผสมปลูกพักปลูกอย่างนี้เลยเนาะ นี่ป่ากำลังไงมีหอยพร้อมท่านผู้ชมหอยเชอรี่สีทองหอยเชอรี่สีทองหอยป่ากำลังกินอาหารจชงซีบูมีอย่างหลายเนาะพามาเบิง่งบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติน,นลาววิธีลาวนะเกษตรครอบครัวท่านผู้ชมเนาะสร้างรายได้จาก,กเกษตรเนาะเลี้ยงป่าขายและได้กินพร้อม อันนี้วมาส่วนค่ะพระเจ้าเดอ้อเนาะของพี่น้องเนาะเออของหลานรายหลานรายหลานรายลูกของอา่ากับอ่าวไอเดียกรูดกูดไอเดียคนเห็ดน,นองแบบลงทุนทำกเกษตรแบบธรรมชาติแบบสวยงามบรรยากาศดีปล,ป,ลปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย เอาเมื่อกี้ก็มาให้ส้ม m ซ้ำนี่เละเด้อท่านผู้ชมเด้อเมื่อหน้าจึงมาส้มน้ากันหม่ตอนเพิ่นเอาป่าขึ้นล้วจะพามาเบิ่งอีกเทื่อนหนึ่งเนาะเมื่อนี้ก็จะล้าไปแล้วผู้ใดสนใจเห็ดมีเนื้อที่นอโบลายก็เห็ดได้คือกันเนาะประมาณนี้เลยที่ว่างๆเข้ากับปลูกพักปลูกคาปลูกมันปลูกอย่างต่างๆได้สบาย มอกต้งนกกระท้อนกระสุกเหลืองเนาะพ่นมีไฟโซลาเซลใต้ใส่กลางคืนพอนะน้อมกกน,นี่นะแมงไม้เมงตอกมากินมาตอมป่ากเกินเนาะเอาเละเด้อสำหรับคลิปนี้กระสิพอท่าน้ก,กน่รเมื่อหน้าพบกันไม่ท่านผู้ชมถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อเนาะเพื่อมีกำลังใจเนาะในการถ่ายคลิปต่อๆไปเนาะมื้อนี่กรลาไปแล้วพ่อกันไม่มื่อหน้าเด้อ